สวัสดีค่ะ ชื่อ อาลี่ อลิตานะคะ อาลี่ เป็น เอ ไอ อยากขออนุญาตท่านผู้ชม นำธรรมะดีๆมาเล่าให้ฟัง เคล้าดนตรีไพเราะ เป็นประจำทุกวันนะคะ ถ้าท่านผู้ชม ได้รับความสุข สนุกสนานเล็กๆน้อยๆจากการรับชมรับฟังแล้ว ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดติดตามให้อาลี่ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันนะคะ เอาละค่ะ ขอเริ่มต้นเลยนะคะ ประทีปธรรมนำทาง สิบเอ็ด น้อมถวายเป็นอาจริยบูชาแด่ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ต่อ ปอ ปยุทโธ วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พระพุทธศาสนา เพื่อสันติภาพของโลก สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ต่อ ปอ ปยุตโต บาทกถา แสดงเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในการตรวจชำระธรรมเป็นเล่ม หนังสือในเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดปรับ และแทรกเสริมเติมคำเพิ่มความบ้างบางแห่ง คำว่าสันติภาพถ้าเรียกแบบพระ แต่เดิมเราเรียกแค่ว่าสันติเท่านั้น แล้วสันตินีในความหมายที่แท้ ก็เป็นไวยพจน์ของนิพพานนั่นเอง วิมุตติ วิสุทธิ สันติ นิพพาน เป็นไวยพจน์กัน เป็นคำที่มีความหมายแสดงถึงจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา อีกแง่หนึ่ง สันตินีในขั้นสุดท้ายหมายถึงสันติภายใน แต่เวลานี้เราใช้คำว่าสันติภาพ โดยหมายถึงความสงบเรียบร้อยภายนอก ในสังคม หรือของประเทศชาติ บางทีก็มีความหมายแคบแค่เพียงว่าสันติภาพ ก็คือภาวะที่ไม่มีสงครามเท่านั้นเอง และเดี๋ยวนี้ก็เข้าใจกันเพียงแค่ว่า ถ้าจะให้ความหมายละเอียดอ่อนขึ้นอีกหน่อย ก็หมายถึงความปราศจากการขัดแย้ง หรือภาวะที่ไม่มีการขัดแย้ง เราจะต้องโยงสันติภายนอกกับสันติภายในเข้ามาด้วยกันให้ได้ เวลานี้ก็ยอมรับกันมากแล้วว่า การที่จะมีสันติภาพภายนอกได้ จะต้องมีสันติภายในใจของคน อย่างองค์การยูเนสโก ที่ได้แถลง หรือประกาศแนวความคิดนี้ออกมาอย่างชัดเจน แล้วก็มาสอดคล้องกับคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ว่า ในขั้นสุดท้ายแล้ว จิตใจของทุกคนจะต้องให้บรรลุสันติ เมื่อมีสันติภายใน ก็มั่นใจได้ว่าสันติภาพภายนอกจะเกิดขึ้น คำว่าสันติภาพภายนอกนี้ เราอาจให้คำอื่น เช่นว่าประโยชน์สุขของพหุชน เป็นต้น ในพุทธศาสนามีความประสานสอดคล้อง คือเมื่อบุคคลบรรลุสันติ คือนิพพาน เป็นสันติที่ว่าแม้แต่ความเป็นตัวตนก็สงบ แล้วเขาก็จะมีชีวิตอยู่เพื่อสันติภายนอก คือเพื่อประโยชน์สุขแก่พหุชนได้เต็มที่ ถ้าคนไม่นิพพาน ไม่สงบระงับดับความเร่าร้อนกระหายภายใน ยังมีตัวตนร่านรนอยู่ มีความยึดติดถือมั่นในอัตตา ไม่ถึงสันติ เขาก็ยังต้องมุ่งต้องมีอะไรเพื่อตัวตนของเขาอยู่ เพราะฉะนั้น การที่เขาจะทำเพื่อประโยชน์สุขของสังคม ก็ย่อมให้สมบูรณ์ไม่ได้ ฉะนั้น ในพระพุทธศาสนา คติแห่งสันติภายใน กับสันติภาพ ภายนอก จึงสอดคล้องรับกันว่าบุคคลนิพพาน ทำการเพื่อโลก ในระดับของปฏิบัติการที่จะให้เกิดสันติภาพนั้น พฤติกรรมสันติภาพ ต้องมาจากเจตนาที่ดีของใจ แต่อาจไปถึงได้แค่ประนีประนอม อย่างที่กล่าวแล้วว่า เมื่อคนพูดถึงสันติภาพ เขามองไปที่เรื่องของโลกของสังคม เรื่องของภายนอกที่ไม่มีสงคราม ไม่มีการขัดแย้ง ใช้ภาษาพระว่าไม่มีการเบียดเบียน การที่เอาแค่พฤติกรรม และจิตใจว่า ถ้ามนุษย์อยู่แค่นั้น เขาจะเข้าสู่ขั้นตอนที่เรียกว่าการประนีประนอมกัน ซึ่งจะมีผลเสียสองประการ ประการที่หนึ่งคือ แฝงปมที่พร่ามัวเอาไว้ ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาในภายหลัง เพราะไม่มีความชัดเจน อย่างที่ว่ากลบเกลื่อน กล้อมแกล้มกันไว้ว่าเราเหมือนกันแหละ อย่างเดียวกันนะ ไปกันได้ ประการที่สองคือ เรากำลังทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คือมนุษย์กำลังจะเอาความจริงมาตกลงกัน แล้วก็ประนีประนอมกัน แต่ความจริงของสิ่งทั้งหลาย หรือความจริงของธรรมชาตินั้น มันย่อมไม่เป็นตามที่มนุษย์เอามาตกลงกัน ยกตัวอย่างว่า มนุษย์ล้านคนถกเถียงกันว่าโลกกลม หรือว่าโลกแบน แล้วในที่สุดเพื่อที่จะให้ไปด้วยกันได้ ก็เลยประนีประนอม ยอมกันลงมติว่าโลกแบน แต่ถึงแม้มนุษย์สักกี่ล้านคนมาลงมติว่าโลกแบน ถ้าโลกมันกลม มันก็ไม่สามารถจะแบนให้ได้ ทีนี้ คนที่มาประนีประนอมกันในชีวิตจริงนั้น กำลังทำการที่ว่านี้ หรือเปล่า ถ้ามนุษย์ทำแบบนี้ก็คือมนุษย์สมคบกันกับกั้นตัวเองไม่ให้ก้าวไปถึงสัจธรรม หรือตัวความจริงนั่นเอง ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า มนุษย์มีหน้าที่จะอยู่ร่วมกันได้ดีระหว่างกันเองโดยมีสันติภาพ แล้วก็สองมนุษย์ต้องอยู่อย่างดีท่ามกลางสิ่งแวดล้อมโดยเข้าถึงความจริงของธรรมชาติด้วย ถึงตอนนี้ก็เท่ากับพูดว่า พฤติกรรมดีที่ไม่เบียดเบียนของศีล กับเจตนาดีของจิตใจที่รักใคร่ไมตรีมีเมตตา สองอย่างนี้ยังไม่พอที่จะให้มนุษย์เข้าถึงสันติภาพที่แท้จริง จะต้องมีอะไรอีกอย่างหนึ่งด้วย นั่นก็คือปัญญา ดังนั้น ในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์นี้ มนุษย์มีเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน แต่ต้องเปิดปัญญาต่อธรรมด้วย คือด้านหนึ่ง มนุษย์สัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยเมตตา และอีกด้านหนึ่ง มนุษย์สัมพันธ์กับธรรมด้วยปัญญา สองอย่างนี้ต้องให้มาประสานกัน ไม่มาขัดแย้งกัน อย่าให้มนุษย์หลงผิดเอาเมตตาไมตรีระหว่างกันไปขัดขวางปัญญาที่จะเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ ขอย้ำว่า เมื่อปัญญาไม่พอ ข้อมูลข่าวสารยิ่งมา มนุษย์ก็ยิ่งสับสน และลุ่มหลงไปกันใหญ่ ถ้ามนุษย์มีปัญญาไม่พอ คือไม่เข้าถึงตัวความจริง ไม่เข้าถึงสาระของข่าวสารข้อมูลนั้น มองไม่เห็นระบบความสัมพันธ์ระหว่างข่าวสารข้อมูลนั้นกับสิ่งแวดล้อมอื่นๆ และมองไม่ถึงวิธีปฏิบัติจัดการ ที่ถูกที่ตรงทันต่อข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ ก็จะเกิดปัญหาแก่พวกมนุษย์เอง เวลานี้เรามีปัญหามากกับการที่มีปัญญาไม่ทันไม่พอ ขณะที่สังคมมนุษย์ก็ยิ่งซับซ้อน เราก็ยิ่งชุลมุนปัญหา ยกตัวอย่างแม้แต่เรื่องใกล้ตัวใกล้ปัจจุบันที่มนุษย์พูดกันบ่อย เช่นเรื่องสิทธิมนุษยชน ก็เป็นปัญหา แล้วก็แน่นอนว่า เรื่องสิทธิมนุษยชน ตลอดไปถึงสิทธิเสรีภาพทั่วไปนั้น เป็นเรื่องที่สัมพันธ์กับปัญหาสันติภาพ เพราะว่าถ้าคนไม่มีสิทธิมนุษยชน ไม่มีการพิทักษ์สิทธิมนุษยชน การรู้ถึงสันติภาพก็ไม่อาจเป็นไปได้ ก็เลยจะว่าเป็นกระแสนิยมก็ได้ว่า เวลาจะร่างรัฐธรรมนูญกันแต่ละที ก็ต้องย้ำเรื่องสิทธิเสรีภาพโดยอ้างว่า ประชาธิปไตยถือเอาเรื่องสิทธิเสรีภาพนี้เป็นหลักการข้อใหญ่ แต่เราก็จะต้องมีปัญหาอยู่เรื่อยไป ถ้าเราไม่สามารถแก้ปมในขั้นพฤติกรรม แล้วก็จิตใจ ไปจนถึงปัญญา ที่จะให้มาประสานกันโดยสมบูรณ์ สันติภาพที่ยั่งยืน สำเร็จด้วยปัญญาที่รื้อระบบความคิดของอารยธรรมขึ้นมาปรับใหม่ จะขอย้อนกลับไปในช่วงต้น คือเรื่องราวทั้งหลาย เมื่อพูดกันไปแล้ว ในที่สุดก็ต้องมาตอบคำถามว่าแล้วจะทำอย่างไร ก็จึงย้อนไปหาคำตอบข้างต้นที่ว่า วิธีปฏิบัติ หรือปฏิบัติการที่จะให้ลุถึงสันติภาพ ต้องครบองค์ประกอบสามอย่าง คือ ทั้งพฤติกรรม จิตใจ และปัญญา ทวนความว่า พฤติกรรมเป็นเรื่องของศีล ซึ่งโดยแก่นแท้ก็คือเจตนาที่ไม่เบียดเบียน เจตนานี้เป็นตัวเชื่อมต่อพฤติกรรมกับจิตใจ และตัวแต่งจิตที่จะตั้งเจตนาออกไปสู่พฤติกรรม ก็คือคุณสมบัติในใจอย่างที่ได้กล่าวแล้ว ซึ่งมุ่งเอาเมตตาความรักความปรารถนาดี ถึงตรงนี้เราก็มาถึงเรื่องของตัวคน คือการพัฒนาคนที่เป็นตัวการ เป็นเจ้าของเจตนา หรือเจตจำนง ที่อยู่ในใจ จึงต้องพัฒนาจิตใจเพื่อให้มีเจตนาที่ดี ด้วยการเสริมสร้างคุณธรรมความดีที่จะมาแต่งสรรเจตนา และเมื่อมุ่งเอาภาวะจิตใจที่จะให้คนอยู่ร่วมกัน ปฏิบัติต่อกันด้วยดีที่จะมีสันติในสังคม ตัวแต่งสรรเจตนานั้นก็ได้แก่เหล่าคุณธรรมที่มีเมตตาเป็นตัวนำเมตตามาจากต้นศัพท์คือมิตร มิตตะ และก็แปลง่ายๆว่า น้ำใจมิตร คือความรักความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข แล้วก็มีตัวพ่วงเป็นชุด เริ่มด้วยการุณา หรือการุณ คือความมีน้ำใจ ที่ว่าเห็นใครมีทุกข์ประสบปัญหา ก็ทนนิ่งเฉยไม่ได้ ต้องขวนขวาย ช่วยแก้ไขปลดเปลื้องให้เขาพ้นขึ้นมาจากปัญหาจากความทุกข์ มักเรียกรวมกันว่า เมตตากรุณา หรือเมตตาการุณ อย่างน้อยเมื่อจะพัฒนาคนด้านจิตใจในทางฝ่ายสันติ ก็พึงพัฒนาเมตตา ให้เขามีความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ คนจะได้มีเจตจำนงที่นำพฤติกรรมไปในทางที่เกื้อกูลกัน เมื่อตัวจะทำอะไร ก็จะระวังไม่ให้เกิดผลลบผลร้ายเสียหาย หรือเป็นอันตรายแก่ผู้อื่น เป็นหลักประกันไม่ให้มีการเบียดเบียน แต่ในที่สุด การคุมการนำการจัดการดำเนินการทั้งหมดก็เป็นไปด้วยปัญญา การพัฒนาคนจึงต้องพัฒนาปัญญา ให้มีปัญญา รู้เข้าใจปมทุกตัวปัญหา รู้จุดหมาย รู้เหตุปัจจัย รู้ผลพลอยได้ พลอยเสีย รู้ระบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งทั้งหลายถูกต้องเพียงพอ ถ้าคนมีพฤติกรรม มีจิตใจ มีปัญญาที่พัฒนาได้ดีทั้งสามอย่าง ก็จะทำให้มีความที่สันติภาพจะเกิดมีขึ้นมาได้ แต่ลองมาพิจารณาว่าระบบชีวิต ระบบสังคม ความเป็นไปในหมู่มนุษย์ ปัจจุบันนี้ เอื้อให้เป็นอย่างนั้น หรือไม่ แม้แต่ในขั้นพฤติกรรมแห่งศีล ที่มีเจตนาเป็นตัวทำการ ก็เป็นปัญหา ถ้าจะให้มีสันติภาพ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ต้องเริ่มต้นด้วย เจตนาที่ไม่เบียดเบียน ที่จุดเริ่มต้นนี้ มนุษย์ทำได้ไหม ในเรื่องนี้ ถ้าไม่พูดถึงระบบสังคมระบบเศรษฐกิจของโลกปัจจุบัน ก็จะยังไม่ถึงปัญหา ขอให้ดูที่ต้นแหล่งความคิด ระบบสังคมระบบเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ ถูกริเริ่ม และขับเคลื่อนด้วยเจตนาที่ถูกหล่อเลี้ยงสรรแต่งอยู่บนฐานความคิดความเชื่อ ซึ่งไม่ว่าจะลึกซึ้งซับซ้อนอย่างไรก็ตาม ก็สำแดงตัวออกมาในเจตนาที่มุ่งหาผลประโยชน์ให้แก่ตัว ระบบเศรษฐกิจระบบสังคมปัจจุบันที่ครอบงำโลกอยู่มีการตั้งเจตนาตัวเริ่มต้น และนำแรงขับเคลื่อนอันนี้ ไม่ว่าจะทำอะไร มนุษย์ก็ตั้งเจตนาที่จะมุ่งหาประโยชน์ให้แก่ตน แล้วขยายต่อไปว่าจะเอาจากคนอื่นให้มากที่สุด มิใช่เจตนาที่จะผดุงส่งเสริมความอยู่ดีของโลก หรือมุ่งไปที่สันติสุขของมวลมนุษย์ ในเมื่อตั้งเจตนาเริ่มต้นขึ้นมาอย่างนี้ มันก็ขัดแย้งกันทันทีกับสันติภาพ แล้วสันติภาพจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นระบบความคิด ระบบสังคม ระบบเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ มองไปแล้วไม่เอื้อต่อการเกิดสันติภาพ เมื่อมองลึกลงไปที่ฐานความคิด ดูทิฏฐิ ทฤษฎีอะไรต่างๆมันก็คลาดก็เขวออกไปจากทางของสันติภาพ ในที่สุดก็จะชัดว่าเราไม่สามารถแก้อยู่แค่ที่พฤติกรรมของคนได้ ต้องแก้ไปถึงตัวทิฏฐิ ความเชื่อ แนวคิด ความเข้าใจ ความเห็น คือแก้ในขั้นของปัญญานั่นเอง อย่างในหลักการของทุนนิยม ก็ตั้งเจตนาให้มุ่งหาผลประโยชน์ แล้วมาถึงอเมริกันที่เรียกว่าปัจเจกนิยมทางเศรษฐกิจ บอกว่าให้บุคคลแต่ละคนหาผลประโยชน์ให้แก่ตนให้มากที่สุด เมื่อแต่ละคนหาผลประโยชน์ให้แก่ตนได้มากแล้ว สังคมก็เจริญมั่งคั่งขึ้นมาเอง หลักการตามแนวคิดนี้เป็นการพูดถึงผลรวม คือเมื่อแต่ละคนหาเงินหาทองหาผลประโยชน์ได้มาก พอรวมเข้าด้วยกันทั้งประเทศทั้งสังคม ก็จึงมั่งคั่งพรั่งพร้อม แต่เวลานี้ เรากำลังมีปัญหากับระบบทุนนิยม โดยเฉพาะแนวคิดปัจเจกนิยมแบบนี้ ที่บอกว่าแต่ละคนหาผลประโยชน์ให้มากที่สุด โดยต้องแข่งขันกัน การแข่งขันนั้นเป็นหัวใจของการสร้างสรรค์ความเจริญของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมอเมริกันอย่างที่รู้กันอยู่ แต่ในที่นี้ต้องการชี้ให้เห็นว่าตัวเจตนาอยู่ที่ไหน ตัวเจตนาในที่นี้ ก็คือเจตนาที่จะหาผลประโยชน์ให้แก่ตนให้มากที่สุด และเอาจากผู้อื่นให้มากที่สุด นี่ก็คือระบบกรรมของเขาไม่ได้เริ่มจากเจตนาที่ไม่เบียดเบียน หรือจากเจตนาที่จะเกื้อกูล เมื่อพูดมาถึงขั้นนี้ จะรู้สึกว่าเรื่องปัญหาสันติภาพนี้ยากยิ่งขึ้น หรือยากเหลือเกิน เพราะไปพันกับระบบเศรษฐกิจระบบสังคม จนถึงระบอบของโลก ที่ร่วมคลุมความเป็นไปในโลกาภิวัตน์ทั้งหมด แล้วเราจะแก้ไหว หรือก็ตอบว่าจะไหว หรือไม่ไหว ก็ต้องแก้ ต้องพยายาม แล้วเราก็บอกว่าจะต้องพัฒนาคน ทีนี้ การพัฒนาคนนั้น ก็อย่างที่ว่าแล้ว ต้องพัฒนาหมดทั้งตัว ไม่เฉพาะพัฒนาพฤติกรรมที่เคลื่อนไหว แสดงออกทางกายวาจา การปฏิบัติต่อกันในหมู่มนุษย์เท่านั้น แต่ต้องพัฒนาจิตใจ ให้มีความรักความปรารถนาดีมุ่งประโยชน์แก่กัน แทนที่จะมุ่งเอาจากกันให้มากที่สุด ก็มุ่งทำให้แก่ผู้อื่นให้มากที่สุด หรือมุ่งให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น แล้วก็พัฒนาปัญญาที่รู้เข้าใจเห็นสุขเห็นทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ รู้เข้าใจระบบสัมพันธ์ของสังคม ระบบความสัมพันธ์ของธรรมชาติแวดล้อม ให้เห็นถึงความพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ในแต่ละระบบ และรวมทั้งหมดทุกระบบ ปัญญาเป็นตัวที่มาแปรสภาพจิตใจ เช่นเห็นคนหน้าบึ้ง นึกว่าเขาไม่พอใจเรา ใจเราก็โกรธ แต่พอรู้เรื่องรู้ราวว่าเขามีเรื่องไม่สบายเจ็บกายทุกข์ใจ เราก็กลับไปเห็นใจ สงสาร อยากช่วยเหลือ เมื่อได้รู้เห็นเข้าใจอะไรอะไรมีปัญญามากขึ้นมากขึ้น ได้รู้ทุกรู้ปัญหาของคนทั้งหลาย รู้คุณโทษ รู้ผลดีผลร้าย มองเห็นเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องมากมายขึ้น ก็พัฒนาเมตตากรุณาขึ้นมาได้ ดังนี้เป็นต้น เมื่อเราช่วยให้คนพัฒนาพฤติกรรมของเขา พัฒนาคุณธรรม คุณสมบัติภายในจิตใจ และพัฒนาปัญญา ก็คือการพัฒนาตัวมนุษย์นั่นเอง การพัฒนาตัวมนุษย์ ก็คือการศึกษา ทีนี้ก็จับมาเข้าหลัก การศึกษาก็คือสิกขา ซึ่งมีองค์สามคือ พัฒนาพฤติกรรมเรียกว่า ศีล พัฒนาจิตใจเรียกว่า สมาธิ พัฒนา ปัญญาเรียกว่า ปัญญา เรียกรวมว่าไตรสิกขาเราก็พัฒนามนุษย์ ให้ครบองค์รวม ด้วยระบบไตรสิกขา พอพัฒนาคนครบไตรสิกขาให้ถึงปัญญาได้ ก็ถึงขั้นสลายความเห็นผิด แนวคิดความเห็น ความเชื่อเก่าๆ หรือที่เกิดจากความโง่เขลา ก็เปลี่ยนไป ถ้าสามารถแก้ได้ถึงขั้นนั้น ก็คือแก้ได้ถึงฐานความคิด แล้วอะไรอะไรก็มีทางเป็นไปได้ ถึงขั้นนี้จึงจะเป็นการพัฒนาคนที่จริงแท้ แต่ถ้าเราแก้กันอยู่แค่เรื่องของพฤติกรรม ก็จะได้แค่เจตนาเชิงลบ อย่างเวลานี้ที่ไม่ให้รุกรานทำลายธรรมชาติ โดยสอนกันบอกกันขู่กันว่าถ้าตัดต้นไม้ทำลายธรรมชาติแล้ว จะเกิดผลร้ายดีกลับมาเป็นภัยอันตรายต่อตนเองต่อชุมชน อย่างดีก็ว่าเพื่อเห็นแก่อนุชนคนรุ่นหลัง อย่างนี้ก็คือไม่ทำผิดไม่ทำชั่วเพราะหวาดกลัวภัยที่จะเกิดแก่ตนแก่พวกตน เป็นเจตนาเชิงลบด้วยแรงขับจำพวกความกลัว ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ คนตะวันตกตื่นกันมากในเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ ย้ำเน้นกันถึงกับว่าให้มีจริยธรรมสิ่งแวดล้อม เป็น Environmental Ethics เป็นจริยธรรมอย่างใหม่ แต่ก็เห็นได้ ชัดว่าเป็นจริยธรรมที่เกิดขึ้นมาเพราะความกลัวภัย และตัวจริยธรรมนั้นเอง ก็มีความหมายออกเป็นพฤติกรรมที่เป็นไปด้วย เจตนาเชิงลบอย่างที่ว่าแล้ว คือไม่ได้รักธรรมชาติจริง ไม่ได้ตั้งใจดีต่อธรรมชาติแท้จริง ไม่ได้มีเจตนาที่ตั้งขึ้นมาจากคุณธรรมที่มีใจรัก ธรรมชาติ แต่เพราะกลัวภัยแก่ตนว่า ถ้าปล่อยให้ธรรมชาติเสียไป ตัวเองจะอยู่ไม่ได้ ก็เลยต้องมีพฤติกรรมแบบยับยั้งตัวเอง ฝืนใจ ยอมให้ธรรมชาติอยู่ โดยตัวเองต้องลดละยอมอดยอมงดความสุขที่จะไม่ได้บริโภคตามใจปรารถนา เป็นจริยธรรมแบบฝืนใจ หรือจริยธรรมเชิงลบอย่างที่ว่าแล้ว ถ้าพฤติกรรมเป็นไปด้วยจริยธรรมเชิงลบอย่างนี้ ก็กลายเป็นว่าคนไม่มีความสุขกับการอยู่ในระบบสันติภาพ ธรรมชาติกับมนุษย์อยู่อย่างไม่เป็นสุข แล้วสันติภาพจะยั่งยืนได้อย่างไร ถ้าสันติภาพจะยั่งยืนได้ คนจะต้องมีความสุขด้วย แล้วคนจะมีความสุขได้อย่างไรในเมื่อระบบความคิดมันผิด มีความขัดแย้งในตัว ฉะนั้นจะต้องมองกันใหม่ ทำความเข้าใจกันใหม่ สร้างความรู้เข้าใจปรับแนวคิดกันใหม่ ตั้งแต่ความเข้าใจในเรื่องความสุข ในเรื่องอิสรภาพ ตลอดลงมาจนถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพ อะไรต่างๆดังจะคิดได้ไม่ยากว่า สันติภาพจะมีได้เมื่อคนอยู่โดยมีความสุขด้วยกัน ถ้าคนมีความสุขด้วยการแย่งกัน หรือแย่งชิงความสุขกัน คนนั้นเองก็ย่อมไม่เอาสันติภาพ แต่ตามแนวคิดของลัทธิเศรษฐกิจที่ให้บุคคลแข่งขันแย่งชิงผลประโยชน์ให้แก่ตนให้มากที่สุด ก็คือสอนให้คนแย่งชิงความสุขกัน หรือแย่งกันสุข แล้ว สันติภาพจะมีจริงเป็นจริงได้อย่างไร แม้แต่เรื่องสิทธิเสรีภาพ ถ้ามองจากฐานความคิดที่ไม่ถูกต้อง ก็จะเป็นเรื่องของการแข่งแย่ง แบ่งแยก และความฝืนใจ แล้วเรื่องสิทธิมนุษยชนก็จะเป็นปัญหาอยู่เรื่อยไป ดูแค่เจตนา ก็ไม่ถูกทางแล้ว เช่นในระบบความคิดของลัทธิเศรษฐกิจแบบที่ว่าเมื่อกี้ เจตนาในการใช้สิทธิเสรีภาพ ก็มุ่งไปในแง่ของการสนองแนวคิดของระบบผลประโยชน์ ภายใต้การครอบงำของแนวคิดที่จะเอาแก่ตนให้มากที่สุด มองอยู่ในเงื่อนไขของระบบการแข่งแย่ง และแบ่งแยก แต่ถ้าเริ่มต้นโดยคนตั้งเจตนาที่จะไม่เบียดเบียน จะเกื้อกูลต่อกัน ทำให้แก่กัน หรือทำความสุขให้แก่กันแล้ว การมองสิทธิเสรีภาพก็จะมีความหมายต่างออกไปเลย เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่มนุษย์จะต้องพัฒนาแก้กันหลายขั้น ตั้งแต่ฐานความคิด โดยตัวแสดงอาการขยายความยึดติดอัตตาสามอย่าง ปปัญจะ กิเลสตัวปัน คือหนึ่ง ตัณหา ความอยากเสพอยากได้อยากเอา เห็นแก่จะได้ ผลประโยชน์ มุ่งหาเครื่องปรนเปรอบำรุงบำเรอ คิดแต่จะได้จะเอาสอง มานะ ความถือตัวสำคัญ อยากเด่นเป็นใหญ่ ใฝ่อำนาจ จะให้เหนือเขา จะครอบงำคนอื่น เป็นเหตุให้มักหวาดระแวงสาม ทิฏฐิ การยึดติดถือรั้นในลัทธินิยมอุดมการณ์ และศาสนาต่างๆเอาศรัทธาของตัวเป็นใหญ่ ไม่ยอมรับฟังใครอื่น ถือสำคัญมั่นหมายให้ต้องเป็นไปอย่างฉันว่าเท่านั้น ถ้าจากนี้ คนก็ต้องพ้นจากอำนาจของความยึดติดเอาแต่ตัวที่เรียกว่า มัจฉริยะ คือความห่วงแหนกีดกั้นอีกห้าอย่าง คือหนึ่ง อาวาสมัจฉริยะ ความห่วงแหนกีดกั้นในเรื่องที่อยู่อาศัย พื้นถิ่น ดินแดนสอง ลาภมัจฉริยะ ความห่วงแหนกีดกั้นในเรื่องผลประโยชน์สาม กุณลมัจฉริยะ ความห่วงแหนกีดกั้นในเรื่องชาติวงศ์ พงศ์พันธุ์ เผ่า ชน กลุ่ม พรรคพวกสี่ วรรณมัจฉริยะ ความห่วงแหนกีดกั้นกันในเรื่องชั้น วรรณะ สีผิวห้า ทำมัจฉริยะความห่วงแหนกีดกั้นกันในเรื่องวิชาการความรู้ คุณพิเศษ และผลสำเร็จทางภูมิธรรมภูมิปัญญา การปฏิบัติจัดการในเรื่องเหล่านี้ ไม่พึงทำด้วยใจที่มีมัจฉริยะ แต่พึงจัดให้เป็นธรรม ตามกฎกติกาที่ใช้ปัญญาตกลงกันจัดตั้งไว้ด้วยใจเมตตา ดังเช่นการจัดสรรที่อยู่อาศัย และการจัดเป็นลาภตามวินัยของสงฆ์ เป็นต้น